ไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวที่มีเรื่องเล่าของผีกระสือ ถ้าคุณเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศที่ประเทศเพื่อนบ้านในโซนเอเชีย คุณก็จะพบร่องรอยกับตำนานพื้นบ้าน ที่บอกเล่าเกี่ยวกับผีชนิดหนึ่งที่มีแต่หัวกับไส้ลอยอยู่ในความมืด และตำนานที่มาพร้อมกับความน่าขนลุกเหล่านี้ ได้ถูกเรียกแตกต่างกันไปตามพื้นที่ค่ะ Cryptic ไฟว์ กับรายการ C 5 Rank ในคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปส่องในต่างแดนกันค่ะ ทำความรู้จักกับผีลากไส้หรือกระสือในต่างแดน กับความน่าสยดสยองที่เราเองนั้นไม่อยากพบอยากเจอ ตำนานอันน่าขนลุกของผีชนิดหนึ่งที่มีแต่หัวกับไส้ค่ะ และออกล่าเหยื่อล่องลอยอยู่ในอากาศในยามวิกาล ประเทศไทยเราค่ะมีความเชื่อโบราณเกี่ยวกับกระสือหรือผีลากไส้ จัดว่าอยู่ในประเภทของภูตชนิดหนึ่ง ที่ตอนมีชีวิตอยู่มนุษย์คนนั้นหลอกลวงและใช้มนต์ดำจนมากเกินไป เมื่อตายไปจึงต้องชดใช้กรรมโหยหาแต่สิ่งสกปรกกิน หากเจอมนุษย์ที่มีวิบากกรรมคล้ายกัน ก็จะเข้าไปกัดกิน ยึดร่างและจิตใจของมนุษย์คนนั้นในที่สุด และจุดที่ทำให้ผีตนนี้น่ากลัวเข้าไปอีก เพราะมันสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับมนุษย์ได้อย่างปกติในร่างของหญิงสาว ไม่หนีหายไปเหมือนกับผีบางตนที่กลัวแสงในตอนกลางวัน คราวนี้เพื่อนๆเห็นภาพเดียวกันกับหนูดีแล้วนะคะว่ากระสือของไทยนั้นกำเนิดมาอย่างไร เรามาทำความรู้จักกับกระสือในประเทศเพื่อนบ้านบ้างดีกว่า แค่รู้ก็พอ ขออย่าเจอเลยเนาะมาเริ่มต้นกับเพื่อนบ้านประเทศแรกค่ะ ประเทศลาว ชื่อเรียกใช้คำว่ากะสือ เป็นการออกเสียงแบบไม่มีรอเรือนะคะ ผีตนนี้คล้ายคลึงกับของไทยที่ออกหากินในตอนคืน มีแต่หัวและเครื่องใน เป็นเพศหญิง มีแสงวาบวาบ ไม่แดงก็เขียว ประเทศถัดไปค่ะ เวียดนาม ตำนานกระสือที่มีรูปลักษณ์คล้ายกันกับของไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และผีตนนี้ถูกเรียกว่ามาลัย นี่คือฝาแฝดสำเนาถูกต้องกันมาเลย แต่นิดเดียวค่ะ เพื่อนๆสามารถหาจุดต่างจากความคล้ายคลึงนี้ได้จากคอของเธอค่ะ เพราะบางตำราบันทึกไว้ว่ามาลัยนั้นมีจุดสามจุดอยู่ที่คอ ทำให้เวลาเธอไปไหนมาไหนมักจะใช้ผ้าพันคอเพื่ออำพรางจุดเหล่านั้นค่ะ เราลองไปทางเพื่อนบ้านใกล้เคียงอีกฟากนะคะ มาเลเซียเรียกผีชนิดนี้ว่าปินังกะลาน ดูเหมือนว่าความดุดันของเธอคนนี้จะมีมากค่ะ เพราะปินังกะลานหรือฮันตูเปนังกัล กำเนิดมาจากผีตายทั้งกลมไม่มักของสกปรก แต่เธอกลับชอบเลือดที่มาจากหญิงตั้งครรภ์หรือเด็กทารก บางตำราก็บอกว่าเธอเป็นเหมือนแวมไพร์ชนิดหนึ่งที่มีร่างเป็นหญิง ออกหากินตอนกลางคืนและเห็นเพียงแค่หัวและเครื่องใน บ้านไหนมีเด็กทารกเพิ่งเกิด มันจะบินไปเกาะบนหลังคาบ้านและกรีดร้องอย่างโหยหวน และหาทางดื่มกินเลือดชีวิตน้อยๆนั้นให้จงได้ ถัดมาอีกนิดค่ะกับประเทศอินโดนีเซีย เลอักคือชื่อที่พวกเขาใช้เรียกผีตนนี้ มันมีลักษณะคล้ายกระสือแต่ว่ามาแบบหมู่คณะ มีกันทั้งหมดสามตัวค่ะ แบ่งเป็นชายหนึ่ง หญิงสอง มีหัวที่ลอยได้พร้อมกับหัวใจปอดและตับ มันจะลอยไปหาหญิงตั้งครรภ์เพื่อดื่มกินเลือดของเด็กทารก ตำนานความน่ากลัวของการถือกำเนิดเลอัก มาจากมนุษย์ที่ฝึกไสยศาสตร์และบริโภคเนื้อมนุษย์ด้วยกันเอง กลุ่มคนเหล่านี้เป็นบริวารของหญิงม่ายที่ชื่อรังดา และรังดานี้ก็เป็นเหมือนราชินีของเลอักค่ะ พวกเขาจะอาศัยอยู่ตามป่าช้า กลางวันจะมีร่างเป็นมนุษย์ธรรมดาและตอนกลางคืนจะถอดหัว พร้อมเครื่องใน เล็บแหลมคม และลิ้นที่ยาว พร้อมตะครุบ และดื่มกินเลือดของเหยื่อ ชาวบาหลียังเชื่อว่าอาการป่วยบางอย่างเกิดขึ้นเป็นเพราะว่าฝีมือของเลอัก บางบ้านอาจจะพบว่ามีหอมแดงและใบมะรุมอยู่หน้าบ้าน เหตุเพราะไม่ต้องการให้เลอักเข้ามาอยู่ใกล้บริเวณบ้านของพวกเขานั่นเอง และอีกตำนานของกระสือในประเทศฟิลิปปินส์ที่หนูดีฟังแล้ว น่าขนลุกมากค่ะ มานานังกัลเป็นผีดูดเลือดที่ใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ปกติในตอนกลางวัน และ สามถึงห้า วันจะเริ่มออกหากินในตอนกลางคืน เธอไม่ได้ถอดหัวและลอยไปพร้อมกับไส้เหมือนประเทศอื่นๆนะคะ เธอจะเปลือยกายจนเห็นร่างที่ปกคลุมไปด้วยขนอันดกดำ ตาโต เขี้ยวแหลม ลิ้นยาว และสิ่งที่น่ากลัวค่ะ มานานังกัลจะดันปีกค้างคาวขนาดใหญ่ออกจากหลังของเธอ ถอดเป็นลำตัวด้านบนออกมาและเก็บส่วนล่างไว้ และนี่แหละค่ะที่หนูดีกลัวความร้ายกาจของผีตนนี้ ยังมีลำตัวท่อนบน สองมือสองแขน พร้อมบดขยี้เหยื่อ เขาชาร์จหญิงสาวตั้งท้องเพื่อกินทารกในครรภ์หรือดื่มเลือดเสียของหญิงสาว บางตำราเล่าว่ามันสามารถพ่นพิษใส่ได้เพื่อทำลายทารกในครรภ์ มันไม่ได้ทำลายแค่ผู้หญิงเท่านั้นนะคะ ผู้ชายก็ไม่เว้น เธอจะใช้ความสวยของเธอหลอกล่อให้ชายคนนั้นไปที่เปลี่ยวค่ะ แล้วก็เพื่อแหวกกินเครื่องในของชายคนนั้น ว่ากันว่ามานานังกาวมักจะมีสมุนมาด้วยค่ะ ก็คือนกติ๊กติ๊ก เป็นนกที่มาช่วยสร้างความสับสนทำให้เหยื่อตกหลุมพรางของเธอได้ง่ายขึ้น หนทางนี้ค่ะ เกลือ กระเทียม ขี้เถ้า น้ำส้มสายชู จะถูกนำออกมาโรยในบริเวณที่ไม่อยากให้ผีนั้นมาอาละวาด และความเชื่อนี้ยังคงถูกใช้มาจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะกับผู้หญิงที่เพิ่งตั้งท้อง น่ากลัวใช่ไหมคะ หนูดีขออีกสองตัวค่ะ ขอข้ามทะเลกันไปสักหน่อย ผ่อนคลายกว่าเมื่อกี้แต่ความน่ากลัวยังไม่แพ้กันอยู่ดีค่ะ โอ้ย หนูดีกำลังพูดถึงประเทศญี่ปุ่นค่ะ ที่มีโยไคหรือภูตที่มีลักษณะคล้ายกระสือ โรกะโรคุบิ เป็นผีคอยาวในการ์ตูนที่เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยเห็น เป็นผู้หญิงค่ะ ผู้ชายก็มีนะคะ มันก็จะถูกเรียกว่าโรกุโรเบ เจ้าผีตนนี้เกิดจากการต้องคำสาปอาถรรพ์ทำให้ตอนกลางคืนนั้นคอจะยืดยาว ดูดพลังจิตวิญญาณได้ทั้งคนและสัตว์ กลับมาเป็นคนปกติในตอนกลางวัน โดยคนที่ถูกสาปนี้จะไม่รู้ตัวเองเลย จะรู้สึกเมื่อยคอ และคิดว่าตัวเองนั้นฝันประหลาดค่ะ มักจะเล่าว่าไปตามที่ต่างๆ ในมุมมองของภาพที่ดูแปลกๆ <laughs> ไม่ต้องเดาเลยนะ มีความรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นภาพมุมสูงอย่างแน่นอน ขออีกตัวหนึ่งทิ้งท้ายนะคะ นุเกะคุบิ อันนี้เหมือนกระสือเลยค่ะ ออกหากินตอนกลางคืนแต่จะมีแค่หัวนะคะ ไม่มีไส้ไปด้วย นอกจากเลือดที่โปรดปราน มันยังกินแมลง น้ำมันตะเกียง และสัตว์เล็กๆอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะ กระสือของประเทศเพื่อนบ้านเรา เรียกได้ว่าความน่ากลัวไม่แพ้กันเลย เรื่องแบบนี้เป็นความเชื่อโบราณที่ยังต้องรอคอยการพิสูจน์ จากบันทึกและตำนานที่ถูกเล่าต่อๆกันมา หนูดีคิดว่าเราหาหนทางป้องกันก่อนที่เรื่องร้ายมันจะเกิดขึ้นก็จะดีกว่านะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนจากเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจพวกเรามาเสมอ ที่กดไลค์ แชร์ และคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ พบกับคอนเทนต์ที่น่าสนใจของพวกเรา Cryptic ไฟว์ และรายการ C 5 Rank ได้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย